สวัสดีครับผมนะครับหลังจากสงการนะครับวันนี้วันที่16เดี๋ยวมารีวิวนะครับเป็นโดนนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อแ l l นะครับในรุ่นของ FG901 Pro นะครับตัวนี้เป็นตมาโดนนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมรีโมทแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็มีจอ LCD นะครับมาให้ในตัวทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับยังสามารถเชื่อมต่อ โทรสทมมือถือได้เหมือนเดิมนะครับแต่เพิ่มความสะดวกง่ายิ่งยิ่งขึ้นนะครับก็คือติดตั้งจอมาให้นะครับที่ตัววิทยุเลยแล้วก็ปุ่มฟังก์ชันในการคอนโทรลการทํางานมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นมอเตอร์บัลเลนะครับใช้กล้องแบบ3เซ็นเซอร์กล้องนะครับแล้วก็ตัวนี้มีเซนเซอร์อินฟราเรดในการกันชนด้วยนะครับผม ออมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันขอวางกับพื้นแล้วกันนะครับน,นี่กล่องก็เป็นกระเป๋าชั้นในแล้วก็จะมี ผู้มือครับอันนี้เป็นบาร์โค้ดสำหรับโหลดแอปก็ต,ตัวนี้จะเป็นพวกใบพัดสำรองแล้วก็สายชาร์จนะครับสายชาร์จเป็นไททีซีแล้วนะก็ตัวนี้จะเป็นเซนเซอร์อินเาลรดนะครับป้องกันการชน แบตเตอรี่มีมาให้หนึ่งก้อนนะครับก็ซื้อเพิ่มได้ตัวนี้เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับก็จะมีถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับระบบเฮดเลนโหมดเข็มทิศขึ้นลงออโต้นะครับ Return to home ตัวนี้ปรับกล้องขึ้นลงนะครับตัวนี้ปรับสปีดช้าเร็ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่จับจอมือถือนะครับก็เราดูจอที่ตัววิทยุก็ได้นะับตัวนี้ก็จะมีช่องนะครับเป็น Type C นะครับตัวนี้ก็จะต่อเข้าน่าจะออนออนออกมอนิเตอร์ได้นะครับแล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่องชาร์จแบตเตอรี่รีโมทแล้วก็ใส่เมมโมรี่การ์ดได้นะครับก็เวลาบันทึกนะครับ ไฟล์จะอยู่ในเมมโมรี a การ์ดแล้วก็ถ้าเราเชื่อมต่อมือถือมันก็จะไปอยู่ในมือถือนะครับประมาณนี้ตัวลําก็ไม่ใหญ่นะครับเล็กตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ล็อกความสูงนะครับก็จะลอยนิ่งๆกับที่ได้เลย กล่องนะครับก็จะมีไฟ LED ยวลองทดสอบการดินนะครับขั้นตอนแรกนะครับกดสวิตช์ออนจะมีเสียงนะฮะโดนวางกระพื้น,นะครับจากนั้นเปิดเีโมทนะครับ พามาละมันจะสะท้อนแสงหน่อยนะอันนี้มันจะออกเป็นเงามือถือหน่อยมองไม่เห็นนะครับแต่ถือว่าชัดแล้วก็ใช้งานได้นะครับอ่ะลองทดสอบการดินนะครับก็เทคออฟปุ่มสตาร์ทเดีเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้โดนต้นหญ้านะครับอ่ะโอเคสตาร์ทใหม่อ่าแล้วก็ค่อยๆดันขึ้นไปอะคับตรงนี้จะนิ่งนะครับ ระยะเวลาบินนะครับก็ได้20นาทีอยู่แล้ว,วนะครับตรนี้อา่าเร่งเลยนะ มันก็ง่าย อาทิตย์สองตาเขาขึ้นสูงก็ปวดตากล้องก็ ไม่ได้แกะฟิล์มหน้ากล้องออกมันก็เลยแบบมองไม่เห็นไม่เห็นนครับนี่คือระบบล็อกความสูงนะครับก็จะลอยนิ่งๆแบบนี้นะครับไม่ไปไหนกดลงก็ขึ้นที่เดิมแสงไปก็อยู่ที่เดิม ถ้าเข้าใกล้มันก็จะเยอนตามถ้ามีอะไรจะตัดใต้ท้องนัน ว่าเินดีนิ่งทอเโทรนง,ง่ายแบบอึดน,นะครับถึงแม้จะมีมาก้อนเดียวอ่าเดี๋ยวผมขอออดโดลงจาะนะครับผมอลอมาดูลองก็ลงง่ายง่านิ่ง ตัวนี้นะครับราคาไม่แพงนะครับ2 0 0 0กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็ราคาแล้วก็เบอร์โทรนะครับผมจะลงไว้ที่คลิปเลยนะครับเป็นรายละเอียดนะครับกดเข้าไปดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็โทรสอบถามนะครับติดต่อสั่งซื้อได้นะครับผมโอเคครับ